สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็เดิน เพิ่งจะเลิกงานค่ะ เลยเดินเข้าป่า มาดูเห็ด มีเห็ดไหม ไปดูเห็ดแล้วทุกคน แต่ก็หนาวมากเลยเห็ดจะออกไหมเราก็เดินเข้าป่าอีกแล้วทุกคนดูสิคน เนี่ยใบไม้มันร่วงหมดแล้วทุกคน ใบไม้ร่วงเต็มเลย จะเห็นเห็ดไหมเนี่ยจะลองมาดู ป่านี้ไม่เคยมานะทุกคน เพิ่งจะเลิกงานก็เลยออกมาเดินดูอืมเนี่ยเขาตัดไม้เนอะทุกคนดูดิ ทางเขาตัดไม้ น่ามีเห็ดนะ เห็ดผึ้งหวานเห็นเขาลงในคลิปกันเยอะแยะเลยฮะก็เลยเดินมาดูสักหน่อยนะ ไม่ได้เอาอะไรมานี่ฮะอะไรมาเช็คอะไร ผู้ชายไม่เดินโอ้ยตรงนั้นมัน มันเปียกโอ้ยโอ้ยเอารองเท้าอย่างแพงมานะเนี่ยรองเท้าเป็นร้อยโอ้ยดูสิทุกคนใบไม้มันร่วงหมดแล้วเนี่ย เราก็เดินเข้าป่าเขาดงมาดูใบไม้มันร่วงหมดแล้วทุกคนหนาวมากๆเลยนะ อยากมาดูว่ามันมีเห็ดหรือเปล่า จะดูเห็ด เห็ดดำเห็ดซุปปิโล เห็ดดำโอ้ยตายแล้วรองเท้าอย่างแพงเอามาเดินแบบนี้ตาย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 โอ้ยเราจะเดินตามทางเนี่ยจะได้เห็ดไหมคะ แค่นี้ก็หนาวแล้วทุกคนเอ้ยดูเขาตัดไม้เนี่ยปาดป่าโอ้ยมันจะมองเห็นเห็ดไหมเนี่ย ดูใบไม้มันร่วงเนี่ยทุกคน มันจะเห็นอะไรนี่โอ้ยเดินไวแท้เขาตัดไม้อะทุกคนดูป่านี่ดิ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยสักดอกจะมาดูเห็ด เห็ดดำเห็ดดำอืมตาย เห็ดดำ ทำไมจะได้มาเก็บเนาะทุกคน เก็บเห็ดดำ เอาไปยำอร่อยมากเลยใส่หมูสับ ฟินแลนด์เรียกเห็ดสุปปิโล เราก็เดินอยู่เนี่ย ยังไม่เจออะไรเลยอ้าก็ตัดต้นไม้ ตัดเยอะเลยอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ย อืม ดูป่าเลย ป่ายังสวยเลย คุณใหญ่นี่ก็เดินไว้ไว้ ไว้เดินทันเจ้าไหมเนี่ย โอ้ย เดินเลาะตามป่า ตามเขานะทุกคน ยังไม่เจออะไรเลยสักดอกดูเขาพารัดนี่ โอ้ย จะล่มแล้ว โอ้เขาตัดไม้เยอะมันไม่มีหรอกเนี่ย โอ้ยตาย คนเอ้ยลำบากลำบนเลยเนี่ย เราพาเขามาตรงที่เขาตัดป่า มันไม่มีเห็ด ดอก โอ้ย Why you walk so quick? อืม ข่อยก็สิล่มแล้ว Too much they cut. โอ้ย No have nothing เนี่ย เนี่ยเนี่ย ฮะ ซุปปิโล ก็ก็ซุปปิโล Look like เนี่ย I see something mushroom. <laughs> โอ้ย ว้าทุกคน เดินมาตั้งไกลยังไม่เจออะไรเลยนะเนี่ย โอ้ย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 พะยางป่าเด้อนี่พี่น้อง ป่านี่ก็ไม่เคยมานะเนี่ย ครั้งแรก ที่เข้ามา ครั้งแรกเลย เจอนะเอ๊ะเจอมา เจอเห็ดดำนะเนาะ โอ้ย Big forest เนี่ย เนาะ ไปไปออกไป เดินตรงถนน ไม่ไหวว่ะทุกคน เขาตัดต้นไม้ มันเดินลำบาก โอ้ยลำบากลำบน เพิ่งจะเลิกงานเนื้อพามันยางไป โอ้ยตายตายตาย จะล่มเอาเด้อ ดูดิมันเดินยากนะทุกคนมองดูเหมือนเดินไม่ยาก เพราะว่าเป็นที่เขาตัดต้นไม้อะ ตัดป่า เนี่ยดูสิ เขาตัดตัดต้นไม้ไปขายเนาะ ตัดป่าไปขายพ่อใหญ่นี่ก็ย่างไว้ไว้ ทั้งลาวทั้งไทยเด้อบ้านเนี่ย ทั้งอังกฤษโอ้ยสารพัดภาษา คนรวยเขาตัดป่านะทุกคน คนฟินแลนด์เนี่ยค่ะ เขาก็จะตัดป่าขายคนไหนมี มีที่นะปลูกป่า ก็รวย โอ้ย เฉยแฉะนะดูเลย พาคอยเขามา พามาเดินตรงที่ไม่น่าเดิน อ้อมภูเขาไหม นู่นขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยทุกคน แล้วก็พาลง โอ้ย เป็นไงนี่บ่วางแผนเลย เดินไม่วางแผนเลย แล้วก็พาเราเดินออก ทำไมแกไม่เดินตรงนี้วะ โอ้ย ย่างลัดออก <laughs> ทำไมต้องเดินไปเนาะ เนี่ยเขาตัดต้นไม้ทุกคน เนี่ยพอเขาตัดแล้วเขาก็จะปลูกแบบนี้นะทุกคน เขาก็จะปลูกขึ้นมาประมาณห้าปี สามปีแล้วเขาก็จะตัด เขาจะปลูกทดแทนกันไว้ก่อน แล้วค่อยตัด เอาจะเดินได้ไหมเนี่ย โอ้ย เนี่ยเขาก็จะปลูกแบบนี้ทุกคนดูสิ ปลูกไว้แล้วค่อยตัด โอ้ย พาเดินอะไรไม่รู้คนเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แล้วก็ทิ่มข่อยได้แบบนี้ เลย เดินไม่ดีเลย เอ้ยทุกคนดูต้นไม้ค่ะ สวยงาม แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเจอเห็ดเราจะถ่ายให้ทุกคนดู ตอนนี้เราก็เดินไปก่อน นะคะทุกคน อะไรคะ ฮะ อ๋อ ดอกไม้ โอ้ ดอกไม้มันคืออยู่คนเดียว แล้วว่าดอกไม้อยู่คนเดียวนี่ดอกไม้สวยๆทุกคนดูสิ ในป่าดอกไม้สวยนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเมื่อยมากเดินมา สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า